นี่มันคือเครื่องเอ็กซเรย์แต่มันออกแบบมาให้เหมือนกับเตารีดรีดเนี้ยแต่มันไม่ใช่
ทำไม ใช่เหรอ
มันไม่ใช่มันเป็นหมอเรียนมาหมอเรียนมาใช่หมอเรียนมาหมอเรียนมาเดี๋ยวอันนี้คือหน้าจอเรามาดูกันนะว่าท้องเองเนี่ยมีอะไรบ้างนะ
ได้หมอ
โอเค
เฮ้ยหมอท้องหนูท้องหนู
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวหมอ มันคือเครื่องเอ็กซเรย์จริงใช่ไหม
มันคือเครื่องเอ็กซเรย์เชื่อหมอเพราะว่าอะไรหมอเรียนมา
โอเค
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา ข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคนขอของหน่อยขอของหน่อยขอบใจขอบใจ จังหวะนี้ยังไงดียิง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  easy easy
เอาหมอเอ้า หมอหายไปไหนอ่ะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
อ้าวหมอ
ทางนี้มีคนหนึ่งนะระวังระวังระวัง
หมอคะสวัสดีค่ะ
ยิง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 
หมอคะ
ฮะว่าไง
สวัสดีค่ะ
อ๋อหวัดดีหวัดดีโตไวๆหนู
เฮ้ย
ยิงยิงยิงเฮ้ยลอง
หมอคะหมอ หนูเป็นคนไข้ค่ะหมอ
คนไข้เหรออ้าวคนไข้เป็นไรอ่ะ
ค่ะ หนูรู้สึกปวดท้องมากเลยค่ะหมอ
ปวดท้องก็ไปหาหมอสิ
อะหมอคะแต่หมอเป็นหมอนะคะ
เอ้าหมอลืมหมอ แป๊บนึงเอ้าโอ้โหโดนยิงตาพอดีเลยอ่าฮะว่าไงว่าไงว่ามาอาการมันเป็นยังไง
คือ หนูค่ะชอบนอนละเมอใช่ไหมคะหมอ
อือฮึ
เนี่ยตอนเช้าหนูตื่นมาหนูรู้สึกท้องอืดแล้วแบบปวดท้องมากเลยค่ะหมอเป็นอะไรไม่รู้เหมือนกันนะคะ
กินอะไรมาไม่ดีแน่ๆเลยเนี่ย
โอ้โห
ชอบนอนละเมอนี่ละเมอหนักขนาดไหนเนี่ยฮะ
ก็ละเมออย่างเงี้ยค่ะเฮ้อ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 อย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ใช่เหรอ อะไรจะขนาดนั้นเนี่ยโอเคงั้นเดี๋ยวหมอขอตรวจร่างกายก่อนหมอขอตรวจหัวใจก่อน
หมอคะหัวใจอยู่นี่ค่ะ
โอเค
อยู่นี่ค่ะ
ไม่เป็นไรไม่ได้ยินเหมือนกัน เอ้ยลืมใส่หู
เอา
ถึงว่าไม่ได้ยิน
อ่า
อย่าเต้น หัวใจก็เต้นปกติดี โอเค
อ่า
ไหนอ้าปากให้หมอดูสิ อ้าปากดีๆ ก็มีอะไรปกติลองลุกหนึ่งนี้ลุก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 
ลุกเหรอคะ
ลุกลุกทีหนึ่ง
ลุกอ่ะนี่ค่ะ
ลุก แล้วก็ปั่นจิ้งหรีด3 ที
นี่3 ที
1 2 3โอเคพอแล้วพอแล้วเกิน
โอ้ยหมอ
อะไรเนี่ยเร็วเร็ว
ปวดหัว
กระโดดตบอีก5 ที
คนไข้นะหมอ
เอาก็ตรวจร่างกายเร็วๆแข็งแรงดีกลับบ้านได้ไปเล่นเกมฮะ
หมอ
ปวดท้องอยู่อ๋อนั่ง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 
ปวดท้อง
ไหนหมอขอวัดความดันหน่อย
<laughs> หมอสูงไปค่ะ
หมอเปิดเครื่องกัน
ไม่ต้อง หมอ
นี่ครับกำลังวัดอยู่ทำไม
มันแน่นนะ
มันนี่ไงวัดความดัน
หมอ เดี๋ยวด้วย
ทำไมมาทำไมมาทำไม
มันแดงมากอ่ะ
รอ
หมอ ไม่ไหวแล้ว
แป๊บนึงนี่
หมอ
เรากำลังวัดความดันอยู่เราก็อย่าพึ่งใจร่มๆอย่าเพิ่งรีบ
โอ๊ยหมอหนูเจ็บ
ทำไมมันวัดไม่ได้เนี่ยต้องใส่แขนเล็กเกิน
เอาหมอ หมอ
ปิดเครื่องกัน
หมอถอดได้ไหมเนี่ย
ถอด
หมอ
แขนเล็กเกินวัดไม่ได้วะโถ
โอ้ หมอดูดิ
โทษที มาเอางี้งั้นเดี๋ยวเราไป ขึ้นเตียงเลยเดี๋ยวเราไปวัด เอ็กซเรย์ดีกว่านะว่าเป็นยังไง
ได้ค่ะหมอปวดท้องมากเลยอ่ะ
ใช่เหรอยังไม่หายกันเนี่ย
ยังค่ะ
คิดดูดีๆสิว่าแบบกินอะไรมาไม่ดีหรือเปล่าเนี่ยฮะ
หมอ
นั่งดีนั่งดี โอเคโอเค
นั่งหรือนอนหมอ
นอนนอน อ่ะนี่คือเครื่องเอ็กซเรย์
เดี๋ยวหมออย่าเพิ่งนะ นี่มันเตารีดหรือเครื่องเอ็กซเรย์อ่ะ
ใช่เห็นเสื้อมันยับไงเลยเดี๋ยวรีดให้ไม่ใช่
เฮ้ย
นี่มันคือเครื่องเอ็กซเรย์แต่มันออกแบบมาให้เหมือนกับเตารีดเนี้ยแต่มันไม่ใช่
ทำไม ใช่เหรอ
มันไม่ใช่มันเป็นหมอเรียนมาหมอเรียนมาใช่หมอเรียนมาหมอเรียนมาเดี๋ยวอันนี้คือหน้าจอเรามาดูกันนะว่าท้องเองเนี่ยมีอะไรบ้างนะ
ได้หมอ
โอเค
เฮ้ยหมอท้องหนู
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวหมอ มันคือเครื่องเอ็กซเรย์จริงใช่ไหม
มันคือเครื่องเอ็กซเรย์เชื่อหมอเพราะว่าอะไรหมอเรียนมาพร้อม
โอเค อ่ะฮะ
พร้อมพร้อม
พร้อม เฮ้ยหมอ มันนี่ เฮ้ยหมอ
เอานะหนึ่งสอง
อ่ะ
โอเคดูสิ
เฮ้ย หมอจะกระจีอ่ะ
นี่ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
นี่อะไรเนี่ย
นี่ก็คือกระดูกของเองนะ
โอ้
เดี๋ยวหมอขอดูก่อนว่าในท้องเองเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ย ขอหาก่อน ไหนเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
เยลลี่ลูกตาเนี่ยโห1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 15 16 16ลูกกินเข้าไปแบบไม่แกะอะไรเลยนะ
ก็สงสัยเมื่อคืนหนูละเมอแล้วหนูเผลอไปหยิบมันแล้วคงเอาเข้าปากไปเลยอะค่ะ
ไม่ได้นะไม่ได้นะมันต้องแบบว่าแกะแล้วก็ค่อยๆกินนะกินทั้งลูกเล็กอันนี้ก็ไม่ได้นะแต่มันติดคออะไรอย่างเงี้ยต้องแบบค่อยๆกัดค่อยๆเคี้ยวนะแต่นี่เล่นล่อไปทั้งหมดเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวหาต่อหาต่อ
<laughs>
ข้าแมวทำไม เฮ้ยสเก็ตบอร์ดเนี่ยนะกินเข้าไปทั้งอันเลยนะ ไม่ติดคอเลยเนี่ย
ก็ตอนนี้ถ้าเกิดการละเมอหนูก็หิวอะค่ะหมอ
ใช่เหรอ
หนูนึกว่าเป็นไฟไหมคะ
เป็นปลายอะไรนี่ไม่ได้กินแค่แบบหักเอามากินนี่กินไปทั้งอันเลยนะ ไม่ได้นะ
ค่ะ
เพื่อนๆอย่าไปกินกันนะสเก็ตบอร์ดกินไม่ได้นะ เดี๋ยวหาอีกก็มีอะไรบ้าง มีอีกไหมเนี่ยเดี๋ยวหมอหาไว้ก่อนนิดนึง เฮ้ย แมวนี่
เฮ้ยบิงซู
อะบิงซูเหรอนี่ชื่อแมวใช่ไหม
ใช่ค่ะหมอ
กินแมวเข้าไปเหรอ
โอ้วันนี้หนูก็ตามหาตั้งนานเลยว่าบิงซูหายไปไหน
อยู่ไหนเนี่ย
สงสัย
เฮ้ยมันดิ้น
เฮ้ย พี่หมอ
ไม่หมายถึงเครื่องมันสั่นมันดิ้น
พี่หมอสงสัยเมื่อคืนหนูแบบน่าจะนอนอ้าปากมั้งมันก็เลยเข้าไปในนี้หนู
มึงคิดว่าบ้านเหรอมึงคิดว่าที่นอนเงี้ยเหรอ
ใช่
ถึงว่ามันปวดท้องอ่ะเพื่อนๆอย่าไปกินแมวกันนะกินไม่ได้นะแมวอ่ะ
หนูก็ว่าอะไรมันลื่นลงไปในคอ
ลื่นลงมาจากคอเลยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวหาอีกมีอีกไหมเนี่ยหมดยังเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย
กีตาร์เหรอ กีตาร์ที่นี่ไม่ได้แบบหัดกินไม่ได้กินทีละชิ้นกินมาทั้งอันเลยเหรอเนี่ย
โอ้โห
ไม่ติดคอ
ไม่รู้ว่าหมอสงสัยเมื่อคืนหนูละเมอหนักไปหน่อย
เพื่อนๆอย่าไปกินกีตาร์กันนะกีตาร์มันไม่ใช่ของกินนะมีอีกไหมเนี่ย
หมดแล้วค่ะหมอ
หมดแล้วเหรออุ้ยนี่เจอเยลลี่ลูกตาอีกแล้วเนี่ยสงสัยกินไปเยอะเนี่ยนี่น้องๆเยลลี่ลูกตาเวลากินน่ะต้องกินของที่มีอย.น่ะของปลอมห้ามกินน่ะอย.แปลว่าอะไร
อร่อย
เอาเป็นว่าเอาที่มันมีอย.เนี่ย โอ้โห หมอไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงปวดท้องเนี่ย กินไปซะขนาดนั้น
โอเค
อย่ากินนี่หมอนะหันมาตอนนี้หายก็ไม่เอานะ
ค่ะหมอ
นี่หมอมีเรื่องจะบอกหมอว่า หมอเนี่ยต้องเอาของที่อยู่ในท้องเธอเนี่ยออกมาอ่ะโอเคนะตอนนี้นะหมอนะก็ฉีดยาชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ต้องทดสอบก่อนว่าชาจริงหรือเปล่า เจ็บไหม
ไม้เจ็บ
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 อีกทีนะรอบท้ายเฮ้ยอีเจ็บไหม
ไม้เจ็บ
โอเคแสดงว่าชาจริง โอเคเดี๋ยวอันดับแรกนะหมอจะต้องทำการผ่าตัดก่อน
ปั๊บ
ความจริงหมอผ่าตัดแล้วล่ะเดี๋ยวหมอจะหยิบของจากในท้องเรามาเลยนะ
โอเค โอเค
โอเค
เฮ้ย เฮ้ย
มันหมอเจออะไรเลยอะ
อะไรเนี่ยหมอ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่มัน
เยลลี่ลูกตา นี่ไงหมอ
ยังไม่หมดเลยอะ ดูดิยังเหลือในท้องเต็มอยู่เลยเนี่ย
โอ้
หมอหาก่อน
เอ้ย โห หมอใส่ในกระปุกเลยเหรอ
ใช่หมอ เอาไว้กิน
ไม่หมอจะกินเหรอ
ไม่ใช่กินแล้ว ยังเจออยู่เลยเนี่ย
ออกหมดหรือยังคะหมอ
เฮ้ยออกหมดแล้วดูสิเยลลี่ลูกตาหมดแล้ว
โอ้
แต่ว่านะอย่างอื่นนะยังไม่หมดเลย
โอ้
ต้องเอาออกอีกมางั้นเดี๋ยวเรามาหาของชิ้นต่อไปเลยดีกว่า
โอ้โอ้หมอ หืม
แป๊บนึงแป๊บนึง
หาเจอหรือยังคะหมอ
ไม่เจอเนี่ยสเก็ตบอร์ดอยู่ไหนนะฮะ กินเข้าไปได้ไงเนี่ยฮะ
หมอหาเจอหรือยังคะ
เฮ้ย
หมอเนี่ยคะหมอ
เจอแล้ว
ไหนคะ โอ้ เก็ตบอร์ด
หือกินเข้าไปได้ไงเนี่ยทั้งอันน่ะ เพื่อนๆครับสเก็ตบอร์ดกินไม่ได้นะครับ แล้วผมหวังว่าคงจะไม่มีใครกินสเก็ตบอร์ด
ยังไง
อะไรเนี่ย
ออกไปแล้วค่ะหมอ โอ้
อ้าวออกมาแล้ว ยังเหลืออีก2ชิ้นใช่ไหม
ค่ะ
ยังเหลือแมวเรายังหาไม่เจอเนี่ย
กับกีตาร์
แล้วก็กีตาร์โอเคเดี๋ยวล้วงก่อนเจออะไรก่อนก็อันนั้นแหละ ขำอะไร เฮ้ยกีตาร์
หาเลยค่ะหมอ หมอ หมอเจอหรือยัง หมอ
เจอแล้วเจอแล้ว
ไหนคะ โอ้
โอ้ โห อะไรเนี่ยมันออกมาจากท้องหมอไม่ใช่ โห
หมอ
กินไม่ได้ไงเนี่ย
อันนี้หนูก็ว่าอยู่ขอเล่นหน่อยละกันไหนๆก็เจอแล้วขอเล่นหน่อยละกัน
เขาไม่ได้อย่างนี้เขาเรียกกันอย่างนี้ ไม่ใช่โอ๊ยผม โอเค
โอ้หมอตอนนี้เหลือบิงซูตัวสุดท้ายมัน
บิงโซหมานะ
แมว
เอาแมวเหรอ
ดิ้นอยู่ในท้องหนูอะหมอ
สงสัยเดินอยู่มั้งกำลังสำรวจมั้งว่ามีอะไรเล่นมั่ง
นี่แหละหมอโอ้ยหมอ
หมอหากัน
เฮ้ยนี่ไง บิงซู ได้ยินไหม บิงซู
หมอคุยกับมันอยู่
เมียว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 
มาเร็ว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 เฮ้ยแมวดิ้นแมวดิ้น
เฮ้ยให้หมอได้ยังคะ
เจอแล้ว
เฮ้ย
ฮึบ นี่
เฮ้ยบิงซู
เอ้ยนอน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 
บิงซู เป็นไงบ้างอยู่ในท้อง
โห กินเข้าไปได้ไงเนี่ย
โอ้สงสัยหนูนอนอ้าปากอยู่มั้งคะมันก็เลยลื่นลงมาในท้องหนูอ่ะ
บอกมันด้วยว่าห้ามวิ่งเข้าไปในปากนะ
ห้ามวิ่งเข้าไปในปากนะวันหลังอ่ะใช่ไหม
เนี่ย วันหลังนะถ้าเกิดจะนอนใช่ไหมหาอะไรมามัดตัวไว้เลยนะมัดแบบแน่นๆเลยแบบนอนแล้วแบบ
มัดกับอะไรไว้คะ
มัดกับเตียงไว้เลยมัดกับเตียงไว้เลย
ค่ะ
แต่หมอหวังว่าเธอเนี่ยจะไม่กินเตียงเข้าไปนะ
โอ้หมอใครจะกินเตียงได้อ่ะ
เพื่อนๆครับแมวกินไม่ได้เตียงก็กินไม่ได้นะ
สงสัยต้องเอาอะไรมาปิดปากหนูนะมั้งคะ
นั่นแหละทำให้หมดเลยแบบรัดให้แน่นเลยแบบนิ่งเลยแบบนอนกลางคืนจะได้ไม่ต้องละเมอเวลาละเมอนะจะได้ไม่ต้องไปไหนไงเพราะว่าแบบติดอยู่กับเตียงไง
เนี่ยเหรอคะ
อย่างนั้นแหละเดี๋ยวหมอจัดการให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวไป คุยกันอีกทีตรงโต๊ะนะ
ได้ค่ะหมอโอ้บิงซูบิงซูแมวหนูค่ะหมอ
อ๋อ
หมอพ่อผมไปค่ะ
เย็บไงยังไม่
อ๋อ หมอค่ะเอา เย็บก่อนนะ
โอเคคนไข้ชื่ออะไรนะ
โฟกัสค่ะหมอ
โฟกัส
บิงซูเป็นไงบ้าง
โอเค นี่รู้ไหมเนี่ยเป็นคนแรกของโลกเลยนะที่กินอะไรเข้าไปได้เนี่ย
จริงเหรอคะหมอ
ใช่ อะไรเนี่ย เฮ้ยโอเคเดี๋ยวจ่ายตังค์หมอแล้วก็กลับบ้านเลยนะ
ได้ค่ะหมอทั้งหมดกี่บาทคะ
ทั้งหมด 50,000 บาทครับ
50,000เหรอคะหมอ ได้ค่ะเดี๋ยวหนูโอนให้เลยนะคะหมอ
โอเค ติ๊งเข้าแล้วโอเค
เข้าเลยยังคะหมอ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
50,000นะคะดูก่อนค่ะหมอครบหรือเปล่าคะ
ขาไป1 บาทเอามาให้หมอเลย
ได้ค่ะหมอ นี่ค่ะติ๊งลิงได้แล้วค่ะหมอ
ได้ละ
โอเคค่ะหมอขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โหเบาปวดท้องไปแล้วเดี๋ยววันนี้หนูจะกลับไปแล้วเอาตัวหนูมัดกับเตียงนะคะแล้วก็ปิดปากไว้
เออนั่นแหละถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
หมอคะสวัสดีค่ะ
หวัดดีหวัดดี
บิงซู บ๊ายบายกันบ๊ายบาย ไปกลับบ้านกันดีกว่าบิงซู ไปเล่นกันดีกว่า
คนบ้าอะไรแปลกจริงๆเลยเนี่ย นี่ครับเพื่อนๆอย่าไปกินอะไรแบบนี้นะครับผมกินไม่ได้นะครับผมแล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะครับผม หมอเล่นเกมต่อดีกว่า ปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้วยิง ยิงหลบ หลบ